สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าว 16 นาฬิกากับดิฉัน เขมิกากุลไทยกันสักครู่ค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เตรียมลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปพบเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจและฝ่ายปกครอง เพื่อเตรียมข้อมูลมาสรุปทำแผนแก้ไขปัญหาในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดเผยถึงภารกิจในวันที่ 24-25 พฤษภาคมนี้ ที่เตรียมจะเดินทางลงพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ว่าจะลงไปรับฟังปัญหาเป็นครั้งสุดท้าย จะเดินทางไปพบกับทหาร ตำรวจและฝ่ายปกครอง โดยเฉพาะการรับฟังปัญหาจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติ รวมไปถึงภาคธุรกิจและภาคประชาสังคม โดยมีเป้าหมายเพื่อจัดทำนโยบายแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ และเตรียมมอบแผนงานในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ โดยยืนยันว่าจะประเมินภาพรวมก่อนพิจารณาเปลี่ยนตัวบุคคลในพื้นที่ กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2101 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 กองบังคับการควบคุมที่ 1 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ส่วนที่กำลังชุดปฏิบัติการข่าวกรองทางทหาร และชุดปฏิบัติการที่ 2 เข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่ง ที่ตำบลนาเข อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม หลังได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากจากสปป.ลาว เข้ามาพักไว้ในพื้นที่ จากการตรวจค้นพบนายพิชัย ซึ่งเป็นบุคคลเป้าหมาย และเป็นเจ้าของบ้าน นอกจากนี้ยังพบกระสอบต้องสงสัยซุกซ่อนอยู่ใต้ราวแขวนเสื้อผ้า ภายในกระสอบพบยาบ้า ซึ่งนายพิชัยให้การว่าลำเลียงมาจากฝั่งสปป.ลาว เพื่อเตรียมส่งต่อไปยังพื้นที่ตอนใน นอกจากนี้ยังมียาบ้าอีกหนึ่งกระสอบ ซุกซ่อนอยู่ในเรือกีบที่ท่าเทียบเรือบ้านปากห้วยม่วง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้นำของกลางทั้งหมดไปตรวจนับ รวมยึดยาบ้าไว้ได้ 422,000 เม็ด ก่อนควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมคะ รายการศิลปศาสตร์ชาติไทยเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะคะ โดยในวันเสาร์นี้ เรื่องราวปริศนาที่การและดินสอสีค้นพบในหนังสือ จะนำไปสู่เรื่องใด มรดกที่คุณปู่ตั้งใจเก็บไว้ให้นภา และมรดกตกทอดที่แท้จริงคืออะไร รวมทั้งประวัติของต้นพระศรีมหาโพธิ์หาคำตอบได้ในศิลปศาสตร์ชาติไทยวันเสาร์นี้ เวลา 20:30 น.ทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ หมดเวลาของทันข่าวแล้วค่ะ วันนี้ดิฉันเขมิกากุลไทยและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ